วันที่ 8 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสวนนกมันไดเบิร์ดแพราไดซ์ นายไมค์บาเคล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และกราบบังคมทูลประวัติสวนนกมันไดเบิร์ดพาราไดซ์ สวนนกนี้อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามันได แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศขนาดใหญ่ของสิงคโปร์ ทางตอนเหนือของเกาะสิงคโปร์ แบ่งพื้นที่ 5 ส่วนได้แก่ สวนสัตว์สิงคโปร์ สวนสัตว์ริเวอร์วันเดอร์ส สิงคโปร์ไนท์ซาฟารี สวนนกเบิร์ดพาราไดซ์ และสวนสัตว์ป่าฝน สวนนกเบิร์ดพาราไดซ์เป็นสวนนกเปิดใหม่เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 แทนสวนนกจูรงเปิดมานานถึง 52 ปี เนื้อที่ 17 เฮกตาร์ หรือ 170,000 ตารางเมตร มีนกกว่า 3,500 ตัว 400 สายพันธุ์ ภายในสวนนกจำลองระบบชีวนิเวศต่างๆทั่วโลกที่นกชนิดต่างๆอาศัยอยู่ได้แก่ อัญมณีแห่งอเมซอน ชนบทแห่งออสเตรเลีย ยองเว ป่าใจกลางแอฟริกา พื้นที่ชุ่มน้ำคริมสัน ปีกแห่งเอเชีย ลอลี่ลอฟ ป่าลึกลับแห่งปาปัว อ่าวเพนกวิน และบทเพลงแห่งป่า เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ริมทางเดินมีป้ายเรื่องนกชนิดต่างๆ ต้นไม้หลากชนิดที่อยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามันได สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรพื้นที่จัดแสดงนกทวีปแอฟริกา จำลองพื้นที่หุบเขาและบรรยากาศป่าในทวีปแอฟริกา มีหอชมวิวและสะพานแขวน มีนกประจำถิ่น เช่น นกแก้วแอฟริกันเกรย์ นกกิ้งโครงคอดำ นกช้อนหอย นกช้อนหอยขาวแอฟริกัน แนวต่อระหว่างเขต มีห้องแสดงความรู้เรื่องนก เช่น เรื่องขน เรื่องไข่นก เรื่องรังนก และอาหารของนกเป็นต้น นอกจากนี้มีที่อยู่อาศัยและนกสายพันธุ์ต่างๆจากเอเชีย จำลองพื้นที่ป่าไผ่และทุ่งนาขั้นบันไดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีนกประจำถิ่นเช่น นกเงือกปาปัว นกว่า และนกปากช้อนหน้าดำ พื้นที่นี้นักท่องเที่ยวสามารถให้อาหารนกได้ ทอดพระเนตรพื้นที่จัดแสดงนกที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำคริมสัน จำลองระบบนิเวศแบบพื้นที่ชุ่มน้ำและน้ำตกสูง 20 เมตร นักท่องเที่ยวนิยมมาบริเวณนี้ เพราะมีฝูงนกฟลามิงโกอเมริกันที่มีสีชมพูสดใส เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2566 นกฟลามิงโกได้วางไข่และฟักออกมาเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี ขณะนี้ลูกนกอายุยังน้อย มีขนสีเขียว เมื่ออายุ 2-3 ปี จึงจะมีขนสีชมพู ทอดพระเนตรนกเพนกวินในห้องกระจกขนาดใหญ่ นกเพนกวินมีความสามารถพิเศษกว่านกชนิดอื่น ตรงที่มีขนแน่นและหนา เพื่อรักษาความอบอุ่นของร่างกาย ได้ทั้งบนบกและในน้ำ รวมทั้งมีไขมันหนามาก เพื่อกันหนาวและช่วยให้ลอยน้ำได้ ส่วนสีของขนนกเพนกวินมีประโยชน์ เพราะสีดำช่วยดูดความร้อนได้ดี เมื่อพบแสงแดด เพนกวินจะหันหลังเพื่อดูดความร้อนเก็บไว้ สาธารณรัฐสิงคโปร์แม้จะมีพื้นที่ไม่มาก แต่ก็พัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า พยายามจัดทำสถานที่ท่องเที่ยวให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้และพักผ่อน รวมทั้งเป็นการจัดระบบนิเวศให้คงอยู่ สวนนกแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อให้ชาวสิงคโปร์และนักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาเรียนรู้วงจรชีวิตของนกหลากหลายสายพันธุ์จากทั่วโลก เปิดโอกาสให้คนที่ไม่ได้ไปต่างประเทศได้รู้จักนกนานาชนิด เหมาะที่จะได้มาศึกษาธรรมชาติ วงจรชีวิตของนก สร้างความรัก หวงแหน เป็นการเสนอการรักษาระบบนิเวศในเชิงบวก ให้ผู้คนสำนึกและรักษาธรรมชาติ ไม่ทำลายธรรมชาติ ช่วงบ่าย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิคนางสาวจินนีหลิว อธิการบดีและประธานกรรมการบริหารสถาบัน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ กราบบังคมทูลความเป็นมาของสถาบัน สถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิค ตั้งขึ้นเมื่อปี 2545 เป็นสถาบันการศึกษาแบบอาชีวศึกษา รัฐบาลสาธารณรัฐสิงคโปร์กำกับดูแล เปิดสอนหลักสูตรอนุปริญญา 37 หลักสูตรใน 7 คณะได้แก่ วิทยาศาสตร์ประยุกต์ วิศวกรรมศาสตร์ การโรงแรม สารสนเทศและการสื่อสาร การจัดการและการสื่อสาร การกีฬาและนันทนาการศาสตร์ และเทคโนโลยีเพื่อศิลปะ จุดเด่นของสถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิค การเรียนการสอนที่เน้นให้แก้ปัญหาหรือโจทย์ที่ตรงกับความต้องการภาคอุตสาหกรรม มีโครงการความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมต่างๆของสิงคโปร์และประเทศไทย ได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจกับภาคอุตสาหกรรมกว่า 200 แห่ง เช่น ศูนย์นวัตกรรมของเมืองไทยประกันชีวิต และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Underwater World พัทยา ในปี 2566 มีนักศึกษาจากสถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิค เดินทางไปประเทศไทย เพื่อศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนและฝึกงาน 491 คน ในจำนวนนี้ 60 คน เป็นนักศึกษาฝึกงานระยะยาว 5 เดือน เน้นฝึกงานกับวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และวิสาหกิจเริ่มต้น และรับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมาแลกเปลี่ยนด้วย ทอดพระเนตรการเรียนการสอนในห้องปฏิบัติการความมั่นคงทางไซเบอร์ ห้องถ่ายภาพยนตร์ ห้องปฏิบัติการสร้างเสียงประกอบภาพยนตร์ เป็นสาขาวิชาที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยม เพราะสร้างกระบวนการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิค โดดเด่นเพราะเป็นสถาบันการศึกษาที่ไม่ใช่ห้องเรียนธรรมดา แต่เน้นการเรียนรู้ในโลกแห่งความเป็นจริง เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ค้นพบศักยภาพของตนเอง บนเส้นทางแห่งการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมและหลากหลาย เช่น การเรียนรู้จากปัญหา การเรียนรู้ด้วยตนเอง และการทำงานร่วมกัน เพื่อฝึกฝนการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การวิเคราะห์และพัฒนาวิธีแก้ปัญหา รัฐบาลสิงคโปร์เน้นจัดการเรียนการสอนแบบอาชีวศึกษา เพื่อให้เด็กที่สนใจวิชาชีพ ได้ศึกษาวิชาที่ตัวเองถนัด ได้ลงมือทำจริง ได้ฝึกฝนการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ที่สำคัญ สถาบันการศึกษาต่างๆ มีโครงการความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม เมื่อเด็กจบไปก็จะทำธุรกิจของตนเอง หรือในบริษัทหรืออุตสาหกรรมประเภทต่างๆ และมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นอกจากนี้ในอนาคต สถาบันมีแผนจะร่วมมือกับคณะเทคโนโลยีดิจิทัล สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เพื่อแลกเปลี่ยนครูอาจารย์และนักศึกษา สาขาความมั่นคงทางไซเบอร์ และการออกแบบดิจิทัล การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสวนนกมันไดเบิร์ดแพราไดส์และสถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิคทำให้เห็นว่าการศึกษานอกสถานที่เป็นพิพิธภัณฑ์เปิด หรือการอ่านหนังสือที่มีชีวิต ส่วนการศึกษาในสถานที่หรือในโรงเรียน สัมพันธ์กับกิจกรรมของมนุษย์โดยตรง เป็นความสมดุลทางการศึกษา ความคิดอ่าน สภาพแวดล้อม และธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการเรียน เพื่อพัฒนาทักษะและอุตสาหกรรมของประเทศ